มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เหรียญเอเลี่ยนสรรพคุณครอบจักรวาล ด้านพีท ทองเจือบอกเอเลี่ยนไม่ช่วยมนุษย์หรอก หลังจากที่ Facebook ที่ใช้ชื่อว่าสามสลึง อมูเลต ได้โพสต์ขายวัตถุมงคล ซึ่งมีลักษณะเป็นเหรียญนะคะ โดยมีชื่อเรียกว่าเหรียญเอเลี่ยน พร้อมทั้งอ้างว่ามีพุทธคุณหลายประการ ให้แก่ผู้ที่บูชานะคะ อาทิแคล้วคลาดปลอดภัย เฉลียวฉลาด บังเกิดความสงบสุข โดยมีค่าเช่าบูชาอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ หลังจากนั้นนะคะ นักแสดงตลกชื่อดังอย่างทอฟฟี่ สามบาทห้าสิบ ซึ่งมีความเชื่อเกี่ยวกับ ยู เอฟ โอ แล้วก็เอเลี่ยนนะคะ โดยทอฟฟี่กล่าวว่าจากภาพเป็นดูจากภาพแล้วเป็นเหมือนของที่ระลึกมากกว่า ตนเชื่อว่ามันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ เพราะเหรียญอะไรก็แล้วแต่หากผ่านการปลุกเสกและพิธีที่ถูกต้องก็จะมีพุทธคุณทั้งหมด แต่การทำเหรียญเอเลี่ยนแล้ว ตนเองถือว่าค่อนข้างจะเหนือจินตนาการพอสมควร ส่วนทางด้านนักแสดงอย่างพีท ทองเจือนะคะ ซึ่งมีความเชื่อเกี่ยวกับ ยู เอฟ โอ ได้กล่าวนะคะว่าตนมองว่าสิ่งที่ดีสำหรับนักสะสม แต่อาจจะหวังพึ่งพุทธคุณบูชา หรือว่าพลังจากเหรียญแล้ว ตนคิดว่าเหรียญนี้ไม่น่าจะช่วยได้ แต่ตนเชื่อว่าเอเลี่ยนของเขาไม่ใบ้หวยแน่นอน และไม่ช่วยมนุษย์แก้ปัญหาด้วยเพราะว่าเขาไม่ได้มีพลังแบบนั้น ทางด้านพระอาจารย์พยอมกัลยาโน เจ้าอาวาสวัดสวนแก้วเปิดเผยว่าการที่มีคนอ้างสรรพคุณของวัตถุครอบจักรวาลนั้นมีมานานแล้ว อาตมามองว่าการที่คนไปศรัทธาเหรียญเอเลี่ยนนั้นเป็นการศรัทธาที่เลื่อนลอย อยากให้ยึดคำสอน ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน และอาตมาขอบอกว่าเหรียญเอเลี่ยนนั้นจะมาสู้กระจายขาว กับฟ้าทลายโจรไม่ได้หรอก ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ